ค่ะวันนี้มาตรวจสอบดูกันสักหน่อยนะคะสำหรับใครที่ลงทุนในทองคำค่ะถือว่าข่าวร้ายนี้เป็นผลบวกต่อราคาทองคำมากเลยนะคะซึ่งความวิตกกังวลนี้นะคะจะแนวโน้มจะส่งให้ราคาทองคำนั้นพุ่งไปสู่ระดับที่เท่าไหร่นะคะวันนี้เราจะมาวางกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะจากทางด้านของคุณฐิภา
ค่ะ ค่ะ
นววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ ค่ะสวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
สวัสดีค่ะคุณมน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะทองคำทะลุ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้แล้วนะหลังจากที่แหมอยากจะทะลุกันมานานทะลุแล้วจากนี้ต่อไปยังไงคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ ราคาทองคำดีดตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ในเช้าวันจันทร์วันนี้หลังจากที่มีข่าวของทางไซปรัสเองทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลนะคะ เลยทำให้ทองคำเองเริ่มกลับมาถูกมองในฐานะของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย หรือว่าเป็นเซฟเฮเว่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเช้าวันจันทร์วันนี้เองก็ดีดตัวขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แนวใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ที่ขึ้นไป test ทำ high ของวันนี้ไว้นะคะ โดยรวมเนี่ยค่ะ ถ้าสามารถยืนเหนือที่แนว หนึ่งพันหกร้อยสิบ ได้แล้วนะคะ แนวต้านต่อไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็เอ่อแนวต้านต่อไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แต่ว่าโดยรวมคือเราดูแล้วว่าแรงซื้อยังมีอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้นะคะ ว่าน่าจะได้เห็นที่เลเวล หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
แต่กรอบในสัปดาห์นี้นะคะ ยังอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะจากกรณีของไซปรัสเองนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีผู้ที่ฝากเงินเนี่ยนะคะมองแล้วไซปรัสเนี่ยมันเป็นประเทศขนาดเล็กๆในยุโรปนะคะมันจะก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหม่หรือว่าจุดประเด็นในเรื่องของความวิตกกังวลในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ตอนนี้เองนะคะ คือประเด็นของของทางไซปรัสเองทำให้นักลงทุนมีความกังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นประเทศแรกที่มีการยอมให้มีการเก็บภาษีในเรื่องของเงินฝากของประชาชนเองนะคะ
ค่ะ
ประเทศอื่นในฝั่งยูโรโซนเองก็เริ่มมีความกังวลด้วยเช่นกัน จะเห็นได้จากอย่างล่าสุดเองนะคะ ธนาคารของทางไซปรัสเองก็ได้มีการหยุดต่อเนื่องนะคะ ก็คือเพิ่มวันหยุดจากวันอังคารแล้วก็เป็นวันพุธถึงจะเริ่มเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าก็มีความกลัวว่าประชาชนเองหลังจากที่ได้ทราบข่าวเองอาจจะมีการที่แห่กันเข้าไปถอนเงินในเงินที่ฝากที่ธนาคารไว้นะคะ ดังนั้นเองตอนนี้เองก็เลยทำให้เป็นอีกปัจจัยนึงที่ผลักทำให้ราคาทองคำเองปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมาก แล้วพอเรามาดูในแง่ของตลาดล่วงหน้าของทองคำเองนะคะ ก็คือเริ่มมีสถานะซื้อเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าอย่างถ้าเราไปดูในแง่ของกองทุนอย่างตัว เอส พี ดี อาร์ นะคะ ก็คือมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายเนี่ยแล้วเกือบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันได้ แต่ถ้าเข้าไปดูในแง่ของตลาดล่วงหน้าของทางสหรัฐเองนะคะ ก็เริ่มมีสถานะ position long ก็คือเริ่มทยอยซื้อสะสม ก็จะเห็นได้ว่านักลงทุนเริ่มมีความเชื่อมั่นกับตัวตลาดทองคำเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะถ้าเราจะจับตาดูทิศทางทองคำต่อไปนะคะมีปัจจัยอะไรบ้างในรอบสัปดาห์นี้ที่เราต้องติดตามกันคะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะที่เป็นไฮไลท์ตัวใหญ่เลยนะคะข่าวสำคัญก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเองนะคะก็จะรอดูผลรายงานการประชุมที่จะเริ่มประชุมในวันพรุ่งนี้แล้วก็ผลเราน่าจะออกได้ได้ยินกันในช่วงวันพุธนะคะก็คือน่าจะมีการพูดแตะถึงในเรื่องของนโยบายการอัดฉีดเงินนะคะก็คือหรือว่าตัว คิว อี เองนะคะว่าจะยังคงต่อตัว คิว อี หรือไม่ซึ่งถ้าต่อเรามองว่าก็ยังจะเป็นข่าวดีกับทองคำน่าจะยังเป็นแรงหนุนทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้ค่ะแล้วก็อย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้าตลอดเลยนะคะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเองจะวิ่งอยู่ในกรอบระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แต่ถ้ารอบนี้เองราคาทองคำสามารถทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะคะซึ่งถ้าจะให้ให้แน่นอนเนี่ยก็ดูที่แนว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซึ่งถ้าสามารถผ่านแนวนี้ไปได้เรามองว่ากรอบต่อไปของราคาทองคำเองมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ
ค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนนั้นแข็งค่าด้วยนะคะ ถ้ามองจังหวะในช่วงของทองคำขาขึ้นแบบนี้ โอกาสในการได้กำไรหรือว่าขาดทุนเนี่ยมันมีมากน้อยอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะตอนนี้เองก็ยังมีในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ที่เอ่อที่คุณแพนบอกค่ะแต่ก็มีการเอาเข้ามาคำนวณด้วยเช่นกันเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยค่ะแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเราดูแล้วอย่างสมมติถ้านักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในช่วงระยะสั้น อาจจะรอดูจังหวะค่ะว่าถ้าราคาทองคำอย่างช่วงนี้เองที่ราคาการเหวี่ยงของราคาทองคำอยู่แค่ประมาณสิบจนถึงยี่สิบเหรียญการที่เข้ามาลงทุนระยะสั้นอาจจะได้กำไรไม่มากนักนะคะเพราะว่ายังมีในเรื่องของส่วนต่างในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแต่ถ้า
ค่ะ อืม
ราคาทองคำรอบนี้เองสามารถทะลุแนวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญไปได้ก็สามารถเริ่มเข้ามาสะสมได้เพราะว่าแนวต่อไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนั่นก็หมายถึงว่าจะมีส่วนต่างในการทำกำไรของราคาทองอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์กับทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางและยาวล่ะคะ
ค่ะถ้าเป็นระยะกลางระยะยาวจริงที่แนวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญเรายังแนะนำสามารถซื้อได้ก็คือเป็นในลักษณะของการ follow buy นะคะหลังจากที่ราคาทองคำเองเอ่อชี้ เห็นเทรนด์ทิศทางที่ค่อนข้างออกมาชัดเจนนะคะมากกว่าในช่วงประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาที่เราจะเห็นได้ว่าซื้อขายอยู่ตามกรอบไม่ได้ขยับไปทิศทางไหนมากนักแต่ว่าพอขึ้นใกล้ๆแนวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เราก็แนะนำเป็นจุดขายทำกำไรค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะอย่างที่เมื่อกี้ถามไปนะคะเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนที่เงินบาทค่อนข้างที่จะแข็งค่าแบบนี้ยังสามารถจะ short ได้อยู่หรือเปล่าคะ
ในช่วงนี้เองอาจจะต้องระมัดระวังนะคะคือการ short เนี่ยจะเหมาะกับในช่วงที่ราคาทองคำมีลักษณะของการเป็นเทรนด์ของการย่อตัวลงนะคะหรือว่าอยู่ในลักษณะของ sideway คือวิ่งตามกรอบแล้วก็แต่ว่าในช่วงนี้เองถ้าราคาทองคำเองเริ่มกลับมาถูกมองในฐานะของ safe haven นะคะโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อน่าจะมีมากกว่าดังนั้นช่วงนี้เรายังไม่แนะนำให้เปิดสถานะ short ค่ะ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี